ความรักของแม่นะครับ ห่วงลูกนะเอาของให้กินแต่เป็นหมาเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยพี่น้อง ห่วงลูกเดี๋ยวคอยดูนะครับมันจะเตรียมเอาชิ้นใหญ่ๆคาบไปให้ลูกมันเนาะ เป็นหมาเพื่อนบ้านครับมาก็สงสารมันเนาะก็เลยเอาพวกอาหารให้มันกินครับเนี่ย เป็น เศษปลาเศษอะไรที่เรากินเหลือเขาเอาให้มันเนาะ ตอนนี้มันเลือกกินอันเล็กๆเล็กๆกันนะครับ ก็สังเกตดูมันมาหลายวันแล้วเนาะให้มันเมื่อไหร่มันก็กินแต่อันเล็กๆแล้วก็ เดี๋ยวมันจะคาบเอาไปให้ลูกมันเนาะ หมาเพื่อนบ้านมาจากนู่นครับ มาหากินแถวนี้ มันก็จะกินอันเล็กๆเนาะ เดี๋ยวอันใหญ่ๆมันก็จะ รวมๆแล้วก็คาบไปตอนเล็กๆตอนที่ลูกมันเล็กมันจะ ห่วงลูกมันมากเลยนะตอนนี้ลูกมันก็โตแล้วมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ หมาตัวนี้ก็มีความรักลูกมากนะครับเนี่ย มันเป็นหมา พันทางเรานี่แหละ มันก็ออกมาหากินแถวนี้เนาะ เดี๋ยวเราดูมันสักพักเนาะพี่น้องดูซิว่ามันจะ ทำอย่างผมว่าไหม ตอนนั้นก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะมันจะเอาไปให้ลูกมันนู่นวิ่งไป มันก็จะกินบางส่วนก่อนเนาะ ที่เหลือ ก็จะคาบไปให้ลูกมัน แต่วันนี้ไม่รู้ว่ามันจะยังไงเนาะพี่น้อง ลูกมัน5ตัวนะลูกมันโอ้ยอย่างน่ารัก แต่ว่า เขา ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ หมามันก็เยอะ แต่มันก็พยายามเลี้ยงลูกมันจนอ้วนเลยหมาตัวเนี้ย วันนี้สงสัย นานจังวันนี้ หุ่นมันจะไม่อ้วนนะครับหมาตัวนี้ ผมเอา เศษอาหารให้มันกินตลอดคิดว่ามันจะอ้วนจะพีบ้างมันก็ไม่อ้วนเนาะทรงนี่โอ้อย่างเงี้ย ไม่ผอมก็ไม่อ้วน โอเคครับพี่น้อง มันคง กว่าจะไปคงอีกนานนะครับเนาะเกรงใจพี่น้องครับผม เอ๊ะเตรียมแล้วครับพี่น้อง เตรียมแล้ว ยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไง โอเคครับพี่น้อง น่าจะไม่ไหวแล้วครับ3 นาทีกว่าแล้ว ขอขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม